สวัสดีครับ สวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ต้อมพามารีวิวรถตักนะครับ เป็นรถตักวันนี้มากับTCM ครับรุ่น 850 นะครับ เป็นรถตักนะครับก็ขนาดอยู่ประมาณ 3 คิว 3 คิวกว่าๆนะครับตัวนี้ มาพามาชมเนื้อตัวกันครับ รุ่นพิมพ์นิยมนะครับตัวนี้ 850-2 นะครับ ก็เครื่องยนต์นะครับ 6 สูบ สภาพแห้งดีนะครับ นี่ครับสภาพ 6 สูบเทอร์โบนะครับเดิมๆนะครับ เครื่องดีนะครับตัวนี้ก็ test เบื้องต้นนะครับก็เครื่องเกียร์ ดีครับสภาพพร้อมใช้งาน ขนาดยางครับ 20.5 25 นะครับ ระบบเลี้ยวเอวอ่อนนะครับ ครับตัวนี้สีสันเดิมๆนะครับ TCM รุ่น 850 นะครับ-2 นี่ครับก็ดิบๆกันเลยครับวันนี้นะครับเพิ่งถึงเมืองไทยนะครับ โอเคครับ แห้งดีครับระบบช่วงล่างนะครับคานเพลาหน้าแห้งดีนะครับ นี่ครับก็นี่ครับยืนเทียบกับ WA 500 นะครับ ก็เล็กกว่าหน่อยนะครับ นี่ครับ สภาพเดิมๆครับ รถนำเข้านะครับตัวนี้นำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับแท้ๆนะครับไม่เคยใช้งานในไทยนะครับ ก็สนใจนะครับพี่ๆใดสนใจลองแวะมาดูรถที่ร้านได้นะครับ ร้านเราเปิดทุกวันนะครับจันทร์ถึงอาทิตย์เลย นี่ครับรุ่น 850-2 นะครับ ก็นี่ครับเกียร์นะครับ แห้งนะครับดิบๆเดิมๆเลยครับ ยังไม่ได้ล้างเลยนะครับตัวนี้ เพิ่งถึงเมืองไทยนะครับก็อาจจะมีสนิมบ้างครับก็รถรุ่นนี้ก็หลายปีแล้วนะครับ น่าจะเป็นพวกประมาณยุค 90 นะครับ นะครับตัวนี้นะครับ control คู่นะครับ ระบบก็เกียร์ torque นะครับ นี่ สภาพหน้าปัดก็ยังดูดีนะครับ สวยงามนะครับเดิมๆ 850 นะครับก็ ใช้ง่ายครับระบบไม่จุกจิกนะครับ เครื่อง โอเคนะครับนี่สภาพภายใน ครับเดิมๆครับ ก็น่าจะ สภาพก็ใช้ได้เลยครับ ถือว่าสวยตามรุ่นนะครับก็หลายปีแล้วนะครับรุ่นนี้ น่าจะประมาณ พวกยุค 90 นะครับ นี่ครับเครื่อง6สูบนะครับเทอร์โบ test เบื้องต้นนะครับเครื่องเกียร์ดีครับสภาพพร้อมใช้งานเลย นะครับพี่ๆใดสนใจก็ ลองมาดูได้นะครับหรือโทรสอบถามเพิ่มเติมนะครับ โทรเบอร์ต้อมนะครับด้านล่าง2เบอร์นี้ได้เลยนะครับ095ครับ785 9314นะครับหรือ087นะครับ911 8593นะครับ ครับสนใจขอรูปขอวิดีโอทดลองใช้งานได้นะครับ ก็วันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับถ้าชอบฝากกดไลค์ด้วยนะครับสวัสดีครับ